โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อีกหนึ่ง EP นะฮะ จะมาก็เรียกว่า มาตรวจ มา recheck ว่างานโครงสร้างที่ เสริม support ไปนะฮะ แล้วก็เสริมงานโครงสร้างไว้เป็นยังไงนะฮะ จาก EP ก่อนๆที่เรา ผ่างาน structure แล้วก็เสริมงานโครงสร้างไปนะฮะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ไปติดตามไอ้ตัว EP เก่าๆนะฮะ ต้องไปย้อนดูนะฮะว่าเรา <coughs> เสริมโครงสร้าง ตอนนั้นระเบิดแตกร้าวค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นทางเลยนะฮะเป็นโพรงใหญ่แล้วเราก็อันเนี้ยฮะ แล้วเราก็เสริม โครงสร้างไปนะฮะซ่อมรอยแตกร้าวแล้วก็เสริมล็อกเป็น support hanging นะฮะ นะฮะนี่ฮะตัวบนล่างแล้วดูนะฮะดูของตัวที่เป็นงานนะฮะชิ้นงานว่ามีเอฟเฟกต์รอย แตกร้าวเพิ่มขึ้นไหม ตอนนี้เป็น recheck ครั้งแรกนะฮะทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่งนะฮะประมาณสัก ช่วงประมาณหนึ่ง ยังไงเนี่ยต้อง recheck กันประมาณสัก3ระยะนะฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะ นิ่งนะฮะโอเคไม่มีการแตกร้าวใดๆก็ผ่านมาก็บางที่ก็ recheck กันมาเป็นปี 2-3 ปีนี้โอเค ส่วนใหญ่เขาทำเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เขาก่อสร้างต่อเติมเนี่ยก็ถาม ลูกค้าว่าตอนที่เขาทำต่อเติมเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่เขาก็บอกว่าประมาณ1ปีแล้วเกิดการทรุดแสดงว่า มันก็เกิดการแยกตั้งแต่ช่วงเดือนแรกๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราเสริมไว้ละ ว่ายังนิ่งอยู่เดี๋ยวเราจะมีเข็มไฮดรอลิก micro pile นะฮะ and steel concrete นะฮะเข้าไป เสริม support ใต้ล่างแล้วเราก็จะมา recheck อีกครั้งหนึ่งจนละเอียดระดับมิลลิเมตรเลยนะฮะ เรียกว่าระดับเส้นผมเลยนะฮะระดับ 0.1 มิลลิเมตรมันต้องหยุดการเคลื่อนตัวจนนิ่งนะฮะจนแบบไม่เคลื่อนตัวเลยนะครับแล้วก็ทำงานตกแต่งได้ส่วนลูกค้า ท่านอื่นที่ประสบปัญหาก็ติดต่อมาทาง HCU นะฮะว่าเราจะต้องดีไซน์ซ่อมแซมแบบไหนยังไงให้คุ้มค่ากับ งานที่เราต้องทำไปนะครับโอเคครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ